คำเตือนก่อนใช้สมุนไพร ควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับผมสวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว คือเก้าพี่น้อง สิมานำ เสนอสิ่งดีๆสู่พี่สู่น้องฟังสู่พี่สู่น้องเบิ่งเข้าโคกเข้าป่าเข้าทุ่งให้ทุ่งนา มาเบิ่งสมุนไพรดี แม่นไผมีบุตรยาก แม่นไผอารมณ์ทางเพศเสื่อม หรือธาตุลม หรือ บ่มีความสุขเรื่องบนเตียง ให้เข้ามารับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสมุนไพรตัวนี้มันสิซอยท่านได้แนวใด มาเบิ่งนำกันพี่น้องท่านใดที่มีบุตรยากเด้อพี่น้องเด้อเข้ามารับชมรับฟังนำกันพี่น้องครับผม นี่คือต้นดอกทองกวาวหรือต้นดอกจานเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าต้นดอกจานหรือดอกทองกวาวนี่ มันมีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างแต่บ่ได้พามาเบิ่งดอกทองกวาวมานี่พี่น้องเห็นผ่านหูผ่านตา หรือว่าสมุนไพรตัวนี้ที่มันเกี้ยวขึ้น ที่มันอาศัยอยู่ในต้นดอกทองกวาวนี่ มันมีประโยชน์แนวใดนี่ครับผมตัวที่สิพาพี่น้องมาเบิ่งก็คือตัวนี้ สมุนไพรตัวนี้พี่น้อง เขาเรียกสมุนไพรพันซ้ายพี่น้องเอ๋ย มันไผ่มีบุตรยาก เข้ามารับชมรับฟัง หรือไผ่ลงโคกลงป่าเข้าโคกเข้าป่าหิวน้ำ บ่มีน้ำกิน ให้ท่านเห็นสมุนไพรพันซ้ายนี่ ให้ท่านตัด ต้นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อน้ำเพิ่นสิไหลออกมาเฮาสามารถกินน้ำในนี้ได้เฮาก็สิรอดชีวิต จากการลงโคกลงป่า ได้พี่น้องเพราะว่าน้ำอยู่ในนี่มันสิสามารถช่วยชีวิตเฮาได้ เพิ่นยังมีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ถาวันพันซ้ายนี่ นี่มันเกี้ยวขึ้นมันอาศัยอยู่กับต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ สมุนไพรพันซ้ายทุกต้นเพิ่นสิเกี้ยวข้างซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ เกี้ยวข้างซ้ายขึ้นไปเพิ่นอาศัยอยู่กับต้นไม้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นสิเลื้อยขึ้นไปตามต้นไม้ใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องนี่ ขึ้นไปเรื่อยๆพุ่นละพี่น้อง เพิ่นมีประโยชน์อย่างสรรพคุณดีมากมายพี่น้องมันไผมีลูกยาก ควรรู้ ท่านที่ลงโคกลงป่าตัดน้ำนี่เพิ่นนี่กินได้ พี่น้องเอ้ยชาววันนี่สิซอยท่าน ให้มีน้ำกินให้รอดจากชีวิตจากลงโคกลงป่า ท่านได้อยากเอาไปบำรุงเลือด ให้ตัดเอาต้นของเพิ่นนี่พี่น้องไปบำรุงเลือดบำรุงธาตุ บำรุงร่างกายได้พี่น้องเอ้ย เถาวัลย์เพิ่นขึ้นมาเนี่ย เพิ่นอาศัยขึ้นนำต้นไม้พี่น้องเนี่ย บำรุงเลือดบำรุงร่างกายเลือดท่านดีร่างกายท่านก็ดีพี่น้อง เพิ่นยังสามารถแก้ ปวดท้อง แก้โรคกระเพาะ แก้ปวด ท้องประจำเดือนมาบ่ปกติของสตรีพี่น้องเอ้ย ต้มอยู่ต้มกิน เถาวัลย์พันไส้เพิ่นสิซอยเสริมสร้าง อารมณ์ทางเพศท่านหญิงท่านชายได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อเถาวัลย์พันไส้นี่ สำหรับคนที่มีบุตรยาก ควรกินควรรู้พี่น้องเอ้ย สำหรับท่านสตรีเจ็บประจำเดือนมาบ่ปกติให้ต้มอยู่ต้มกิน แต่ร่างกายท่านสิดีขึ้นพี่น้อง ท่านหญิงท่านชายอย่าพลาด ได้พี่น้องเรื่องบนเตียง มันสิมีความสุข และอึดขึ้นทนขึ้นพี่น้อง และท่านก็สิมีบุตรง่ายพี่น้องเด้อ มันกินเข้าไปไปจักระยะหนึ่ง ความหลั่งเร็วของท่าน เรื่องบนเตียงมันสิอึดขึ้นทนขึ้นนานขึ้นนะพี่น้องเด้อ และท่านก็จะมีความสุข พี่น้องเอ้ย เรื่อง ความสุขนี่มันบ่มีความปราณีไผเด้อพี่น้องเด้อเรื่องของความสุขนี่ ถ้าเฮาหลั่งซ้า เฮาก็มีความสุขยาวนานพี่น้อง ถ้าหลั่งเร็วนกเขาเรียกว่านกกระจอกไม่ทันกินน้ำนะ ผู้หญิงเพิ่นก็บ่มักเด้อพี่น้องเด้อ เฮาต้องหาวิธีให้มันอึดขึ้นทนขึ้น เพื่อเสริมสร้างร่างกายเฮา ให้กำลังแข็งแรงนี่เขาเรียก พันถาวันพันทรายเด้อพี่น้องได้สังเกตเบิ่งนี่แหละพี่น้องกาบของเพิ่นนี่แหละใบมันผมบ่สามารถที่สิให้เบิ่งได้มันสูงพี่น้องเอ้ย เอามันไผมีบุตรยากมันไผอยากอึดอยากทนขึ้น ให้หาอยู่หากินเราเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าถาวันพันทรายมันมีอยู่ตามโคกตามป่าทั่วไปพี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งดีๆ เป็นใดพี่น้อง สุดยอดบ่เลื่อยขึ้นตามไม้ตามป่าตามโคก เอาหูจักแล้วก็หาอยู่หากินสมุนไพรทุกตัว ก่อนกินก่อนใส่ก็ให้ศึกษาดีๆถามท่านผู้รู้เกี่ยวกับสมุนไพรว่ากินแนวใดใส่แนวใด สมุนไพรทุกตัวบางคนก็แพ้สมุนไพรบางคนก็บ่แพ้เนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ กำลังคืนมาเร็วบางคนกำลังคืนมาช้าแล้วแต่ร่างกายของท่าน ก่อนกินก่อนใส่ก็ศึกษา ถามแพทย์แผนไทยถามแพทย์แผนโบราณ เพื่อมันสิบ่ได้แพ้สมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ขอจบครับผมขอขอบคุณครับผม นี่คือเถาวัลย์พันซ้าย ซอยให้ท่านมีบุตรง่ายแม่นไผ อารมณ์ทางเพศลดน้อยถอยลงหรือนกเขาบ่ขัน หรือทำงานเรื่องบนเตียง บ่มีความสุข ท่านอยากได้บุตรง่ายก็ให้หาอยู่หากินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเถาวัลย์พันซ้ายนี่พันซ้ายนี่ให้ต้มอยู่ต้มกินร่างกายท่านสิดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเสริมสร้างบำรุงร่างกายซอยเสริมสร้างอารมณ์ทางเพศ ให้กลับคืนมาพี่น้อง